กลับมากันต่อนะคะกับช่วงนี้กระชายขาวตาบีจีนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสนะคะวิตามินซีสูงดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนอกจากเนื้อกระชายแล้วยังมีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วยหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลนะคะ ราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะมีอักษรย่อมาให้เดากันอีกแล้วนะคะจากเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดนะคะได้เผยข่าวเมาส์วงการบันเทิงอักษรย่อ นะคะดิฉันบอกเลยว่าครั้งนี้ดิฉันแม่นมากเพราะว่าเจ๊มอยใบ้แบบใบ้ง่ายมาก ใบ้ง่ายใครฟังก็ต้องรู้ว่าเป็นคนนั้นแน่นอนนะคะโดยเจ๊มอยนี่นะเขาเขียนว่า อักษรย่อมอมาเพิ่งแต่งงานกูรู้ กูไม่ต้องอ่านต่อ มา <laughs> อ่ะ เขาบอกเที่ยวสะบัดอ่ะล่าสุดอยู่ยุโรปนะ เป็นเพื่อนกันในเฟซล่าสุดคุณแม่เที่ยวยุโรป เออลือหึงเตรียมลาวงการจริงแต่แม่ลาไปหลายปีแล้ว <laughs> มอยพี่ม้าเหรอ ฮะ เขาไปกับแฟน เขาไปกับแฟนเออไปเที่ยวยุโรปยังไม่กลับมาเลยเตรียมลาวงการ พี่ม้าชัวร์มอยมึงพลาดแล้วล่ะ กูเดาได้เลยอักษรย่อมอม้า เพิ่งแต่งงานเที่ยวสะบัดพี่ม้าเที่ยวอยู่ยุโรปนะคะลือหึงเตรียมลาวงการเมืองเมืองมีข่าวมาเมาส์อีก หลังจากมีดาราสาวท่านหนึ่งอักษรย่อมอม้าควงไฮโซหนุ่มนะที่เขาไปเป็นไฮโซด้วย ไปเที่ยวเมื่อปีที่แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เงียบกริบนะคะ จากวงการ ไม่เห็นตามจอทีวีเลยคุณแม่ขายห่อหมกอยู่แต่ใน ไอ จี นางคือยังเที่ยวสะบัดมาก นะคะอีหนึ่งกับชาวเน็ตก็สงสัยเอ๊ะ นางเกียมลาวงการแล้วอืมนะคะ ก็เดากันเอาเอง แต่กูเดาถูกหรือเปล่าพี่ม้าน่ะหมอม้าตอนนี้เที่ยวอยู่ยุโรปนะนี่กูได้ข่าวว่ามีหมอดูชื่อดังนะคะเพิ่งทักนางสดๆร้อนๆคือปีมังกรปีนี้เลยฉ่ำมากเพราะดวงชีวิตดารามอม้าคนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เห็นว่าหมอดูคนนี้เนี่ยทักนางแม่นมาก ทั้งเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องชีวิตนะคะตอนทักว่าชีจะได้แต่งงานปีที่แล้วก็แม่นด้วย มันรู้หรือเปล่าว่าเราจะแต่งงานขนลุกเลยแม่ปวดท้องขี้เหรอลูกนะคะไปทำการบ้านมากันว่ามอม้าคือใครกูลำพึงลำพันหานางหานางเป็นใครนะคะที่เกียมจะลาวงการจริงไหมนะคะอืม ทรงผมผิดต้องเป็นหน้าม้า ผมต้องสั้นตอนนี้เที่ยวอยู่ยุโรป <laughs> เที่ยวสะบัดเลยนะไปกับไฮโซหนุ่มเออพี่ม้าชัวร์ แม่กูชัวร์ นะคะ แต่แต่งงานกูไม่รู้นะ แม่อาจจะไปแต่งงานที่ยุโรปเงียบๆก็ได้ นะคะเออ แน็กชาลีไว้ขอโทษสัญญาจะเป็นคนที่ดีขึ้นหลังคืนดีกับกามิน ก่อนหน้านี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับใจตุ้มๆต่อมๆหลังสาวกามินบินกลับประเทศเกาหลีใต้ได้สองวันแต่ไม่ยอมตอบแชทของหนุ่มแน็กชาลีจนเกิดอาการน้อยใจทำให้มีหลายคนเกิดดราม่าทัวร์ลงหนักแบบแบ่งเป็นสองฝ่ายล่าสุดแน็กชาลีได้ออกมาไลฟ์ขอเคลียร์ทุกอย่างซึ่งพูดประมาณว่าเพื่อนๆอยากเห็นอะไรที่มีความสุขผมก็จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะไม่มีคลิปเหรอ ลิขสิทธิ์อีกแล้วมีความสุขเท่าที่จะทำได้ส่วนอนาคตมันจะลดลงหรือมากขึ้นให้ติดตามกันผมจะขอเบรกเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้อย่าไปฟ้องกันเลยย้ำคนที่กำลังไปฟ้อง คุณอาจจะได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับบ้าน อืมนะคะ แน็กชาลีทำอะไรแน็กชาลีวันวันคุณทำแต่งานเออนะคะหนุ่มแน็กก็ยังได้ไลฟ์อีกครั้งนะคะบอกพร้อมบอกว่าต่อจากนี้จะเป็นคนที่พูดพูดจาดีขึ้นน้องเขาพูดจาเพราะอยู่นะขอโทษจริงๆจากใจที่ทำให้คน คนในในอะไรคนในการพูดจารู้สึกไม่ดีลองดูนะว่ามันจะอดทนและจะทำได้ไหมแต่จะพยายามแบบทำอะไรให้มันดีๆขึ้นให้อภัยด้วยมีอะไรเก็บ ไปไว้ในใจผมขอโทษนะครับจากวันนี้ผมจะเป็นคนที่ดีขึ้นอืมนะคะ ทำไมแฟนคลับเขาทะเลาะกันเหรอ เอานานลูกเอ้ย เห็นว่าจะไปเกาหลีใช่ไหม เห็นว่าจะไปเกาหลีใช่ไหม อืมนะคะ ค่ะ เขาเขาเด็กเขาทำมาหากินเนาะ มีปัญหาเขาก็ค่อยๆแก้กันไปนะคะ ส่วนจะรักกันยืดยาวขนาดไหนก็ต้องติดตามอีกรอบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราก็ไม่สามารถจะบอกได้เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตา บี จี ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตา บี จี นะคะมีสารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีสูงเพิ่มภูมิฆ่าเชื้อไวรัสวิตามินซีสูงดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบซื้อห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ